Beyonce You Right Doja Cat แล้วก็ Man Child ของ Sabrina คุณผู้ฟังขอ I Will Survive มาด้วยนะครับ ได้เลย เดี๋ยวร้องเดี๋ยวเล่นให้ฟังอย่าร้องเลยใช่ไหมฮะ คุณผู้ฟังบอกว่าไปทอดกฐินมาอนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ พี่ชื่ออะไรพี่จินะฮะพี่จินะฮะ พี่จิบอกว่าเนี่ยวันนี้พาลูกทีมไปทอดกฐิน นะครับ ตามวัดรอบๆโรงงาน เพื่อได้บุญกุศลให้อยู่ที่นี่นานๆ โอ้ขอให้พี่จิได้อยู่นานๆนะฮะ สาธุสาธุ นะครับ พี่ไม่ได้ไปแจ้งไปว่าชัดเจนไม่ได้ไป ตกลงพี่จิไม่ได้ไปเนาะก็เลยฝากไปทำบุญใช่ไหมฮะ โอเค อนุโมทนาสาธุด้วย ขอบคุณที่เอาบุญมาฝากนะครับ แล้วก็ คุณผู้ฟังมี ข้อความหนึ่งถามว่าเมื่อวานวันที่ 16 ตุลาคมผลเป็นอย่างไรบ้างครับ พี่ไก่ <laughs> เลือดกำเดายังไหลไม่หยุดเลยเนี่ย ยังไหลอยู่เลยไหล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 โอ้ยตายละนะฮะ แม่ มันเฉียวไปเฉียวมาสิคุณผู้ฟังอ่ะมันไม่ชนปึ้งเนี่ยแต่ หมายถึงว่าตัวเลขนะไม่ได้เกี่ยวอุบัติเหตุนะมันเฉียวอ่ะมันเฉียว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 แบบถลอกถลอกอ่ะมันไม่เป็นแผลฉกรรจ์นะสิโตนะอ่ะ ตอนนี้พร้อมที่จะ ไลฟ์กันแล้วนะฮะคุณผู้ฟังที่เข้ามาก็ทักทายกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะทั้งบ้านดำบ้านแดงแล้วก็บ้านฟ้าพร้อมไป Around the World กันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกนะฮะมาที่ประเทศไทยก่อนเป็นเรื่องเบาๆเป็นเรื่องตามความเชื่อนะฮะคือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นแว่นใหม่ไหมเป็นไง แว่นสายตายาว คือหน้าจอเนี้ยชัดเลยนะแต่มองไปจอนู้นเนี่ย ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับคุณผู้ฟังที่ฟังวิทยุอยู่ก็สามารถส่งข้อความมาคุยกันทางไลน์ได้นะฮะคืออย่างนี้ มีคุณผู้ฟังเนี่ยเขาก็ แชร์กันเรื่องของการตามหาน้องแมวใครที่เลี้ยงแมวคงทราบดีนะว่าโอ้บทมันจะหายมันก็หายไปนะบางวันก็เดินเดินตามหาไม่รู้ไปอยู่ซอกไหนไปอยู่บ้านไหนไปอยู่มุมไหน น้องละมุด น้องละมุดชื่อแมวนะเจ้าของเขาบอกว่าเขาก็เลี้ยงเอาไว้แล้วมันก็หายไปตั้งแต่วันที่14ตุลา เธอก็หาทั้งวันแล้วหายไปหลายชั่วโมงเลยนะจนมีการตั้งรางวัลด้วยว่าถ้าให้ใครเจอน้องละมุดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ 2,000 บาท ผ่านไปครึ่งชั่วโมงขอไปผ่านไป6ชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่เจอน้องละมุดเลย <laughs> ก็ตั้งชื่อเขาอะมันก็มุดไปเรื่อยสิลองตั้งชื่อสิน้องจงแจ้ง น้องปรากฏกายอย่างเงี้ยก็มันก็จะไม่มุดไม่หายไป คนเขาก็เข้ามาเมนเพราะว่าเขาโพสต์ใช่ไหมฮะในโซเชียลเข้ามาเมนบอกวิธีการในการหาแมว จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณฟังลองฟังดูนะ วิธีแรกเขาบอกว่าเอา เหมือนหม้อมาครอบหัวแล้วก็ตะโกนเรียกน้องละมุดน้องละมุดอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบคนสมัยโบราณเอาไว้เรียกผัว <laughs> เรียกสามีให้กลับบ้านเสียงมันคงก้องกังวานอ่ะเนาะ หรือวิธีที่สองจุดธูป บอกเจ้าที่อ่ะเหมือนเวลาแบบอยากจะเซ่นไหว้อยากจะให้นู่นให้นี่อะไรเงี้ยก็จุดธูปแล้วก็บอกเลยว่าแมวเราชื่ออะไร ลักษณะเป็นยังไงนี่คือตามความเชื่อนะแล้วก็อยู่บ้านเลขที่ไหนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่วิธีที่สามที่เขานำไปใช้แล้วเขาบอกว่าเจอแมวด้วยคุณผู้ฟัง ก็คือ ฝากแมวจร ฟังดีๆนะฝากแมวจรบอกแมวจรว่าไปช่วยตามหาแมวเราหน่อยไปช่วยตามหาเจ้าละมุดกลับมาหน่อยวิธีการคือ ให้เหมือนไปกระซิบอะแต่เขาไปดีๆนะแล้วว่ามันตะปบหน้านะแมวจรทีมันก็ไม่ได้เชื่องนะเขาไปบอกเขาว่าเธอชื่ออะไรอ่ะไม่เป็นไรเธอบอกชื่อเธอไม่ได้เธอไปตามหาละมุดให้หน่อยสิ ละมุดนะนางเป็นแมวตัวผู้หรือตัวเมียก็บอกไป นางลายเหมือนปลาสลิดอะลายอย่างนั้นลายเขาเรียกลายปลาสลิดอะ แล้วอายุประมาณเท่านี้เท่านี้หายจากบ้านไปวันนี้วันนี้ แล้วบ้านของละมุดอะ บ้านเลขที่นะบ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้อยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าคนก็มาแนะนำวิธีนี้คุณฟัง เจ้าของเขาก็ไปทำตาม แล้วยังไง ละมุดกลับบ้าน โดยมีน้องแมวจรพามาส่งถึงหน้าบ้าน ให้มันรู้ไปสิ ให้มันรู้ไปสิ ว่าได้ผลก็เข้าไปอ่านเม้นต์นะฮะหลายคนก็บอกว่า เคยใช้วิธีนี้จริงค่ะแล้วได้ผลค่ะแมวกลับบ้านค่ะแมวจรพามาส่งค่ะอย่างนั้นอย่างนี้บ้างก็บอกไม่ได้ผลก็มี แต่ก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะ น้องละมุดกลับถึงบ้านแล้วโอ้ก็เรื่องเบาๆน่ารักน่ารัก เอามาบอกคุณผู้ฟังว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเวลาแมวหายให้ไปบอกน้องแมวจรให้ช่วยตามหาอ๋อแล้วพี่คนนี้เนี่ยเขาเอารูปน้องละมุดด้วยนะนอกจากไปกระซิบเนี่ยเอารูปน้องละมุดให้เขาดูเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ ดูเรื่องการจราจรในกรุงเทพมหานครดีกว่าคุณผู้ฟังทราบไหมว่าการจราจรในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้มันติดอันดับโลกเลยนะว่าเป็นรถติดมากที่สุดเมืองหนึ่ง จากสถิติของทอมทอมบริษัทเทคโนโลยีข้อมูลการจราจรระดับโลกจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะเขาก็มีการเผย รายงานดัชนีการจราจรมา ปรากฏว่ากรุงเทพเนี่ย รถติดอันดับ2 นะ เป็นเมืองที่มีการจราจรติดขัดกินเวลานานที่สุดของโลกอันดับที่2อันดับที่1คือมุมไบอินเดียนะครับ บอกว่าใช้เวลาอยู่ในรถเนี่ย มากกว่า 50% เวลาการเดินทางไปที่ไหนก็ตามที <coughs> โอ้โหสุดๆจริงๆบางทีนะผมจากกรุงเทพนะคุณฟังไปพัทยานะยังใช้เวลาน้อยกว่าที่ไปไหนสักแห่งหนึ่งในกรุงเทพคุณฟังเชื่อไหม นะครับ นะอ่ะไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงนะ ไปกันที่เมืองจีนหน่อยโอ้ยเห็นแล้วอยากกินอยากแช่มันเป็น บ่อสปาครับอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เมืองฮาบิน เมืองฮาบินที่เมืองจีนเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะฮะว่าหนาวมากเขาจะมีเทศกาลน้ำแข็งอ่ะก็ที่คนไทยจะไปแข่งแกะสลักน้ำแข็งแล้วก็ได้รางวัลมามากมายนะครับ ที่ฮาบินเลย หน้าหนาวคือติดลบไม่รู้กี่องศานะฮะไม่ต่ำกว่า10องศาแต่ละปี มันก็มีภาพหนึ่งเป็นภาพแบบสปาใหญ่มากคนลงไปแช่กันเขาทำเป็นภาพเลยไหมคุณฟัง เป็นภาพเหมือน น้ำหม่าล่าแล้วก็เป็นหม่าล่าที่มี2น้ำเลยนะแบ่งเป็น2ฝั่งเลยนะแล้วในน้ำนั้นนะก็มีทั้งพริกมีมะนาวมีผักต่างๆคือดูเหมือนหม่าล่ามาก คือจริงไม่กล้าลงไปแช่กลัวเผ็ดตัวปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นของจริงนะฮะเขาจัดให้มันดูเหมือนมากนะครับ แขกที่พักที่โรงแรมก็พากันลงไปแช่ก็บอกสบายตัวมากเป็น hot spring นะฮะซึ่งดูคล้าย hot pot มากๆเลยนะครับอ่ะใครมีโอกาสไปเที่ยวฮาร์บินในหน้าหนาวนี้ก็ลองไปดูนะฮะ โรงแรมที่ผมว่านะครับ มาที่เมืองไทยอีกสักนิดหนึ่งใครชอบไปเที่ยวเกาะกูดบ้างเวลาเราไปเกาะกูดเนี่ยก็ต้องไปลงเรือที่จังหวัดตราด ผมเคยไปครั้งหนึ่งชอบมากถือว่าเป็นเกาะที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาอยากได้ไปอะเนาะ สมบูรณ์มากมีพื้นที่สีเขียวมากเกาะใหญ่มากนะฮะบางทีจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งในใช้เวลาเกือบชั่วโมง ตอนที่เกาะนี่ก็ต้องแบบว่านั่งรถสองแถวอ่ะที่เขามารับจากโรงแรมแล้วเขาก็ไปไล่ส่งนะโอ้ก็จะถึงโรงแรมเกือบชั่วโมงเกาะใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้มันจะมีเรือนะฮะไม่ต้องไปขึ้นเรือจากตราดก็ได้ ขึ้นเรือจากพัทยาไปเกาะกูดใช้เวลาแค่2ชั่วโมงเอง2ชั่วโมงเองนะฮะ เขาบอกเป็นเรือไฟฟ้าไฮเทคเลยนำเข้าจากสวีเดน ใช้เทคโนโลยี hydrofoil นะก็คือเป็นบินเหนือน้ำ โอ้ยอีกไม่นานจะได้นำมาใช้แล้วใครที่ชอบไปเที่ยวนะฮะที่เกาะกูดผมคนหนึ่งแหละมีโอกาสเดี๋ยวจะลองใช้บริการจะนั่งจากพัทยานี่แหละนะครับอ่ะ มาปิดท้ายเรื่องเบาๆที่เวียดนามกันหน่อยคุณฟัง ผมพยายามเลือกเรื่องเบาๆนะเพราะว่ามันก็มีเรื่องแบบหนักๆมากมายพออยู่ละ เลือกเบาๆที่เวียดนามคุณผู้ฟัง คุณครูสอนภาษาอังกฤษท่านหนึ่งนะฮะก็อยู่ใน ห้องเรียนของเด็กอนุบาลคุณครูท่านเนี้ยก็สอนมาประมาณ10กว่าปีแล้วนะ เสร็จปุ๊บคุณครูก็เอา รูปกล้วยขึ้นมา แล้วก็ถามเด็กว่า นี่คืออะไร เด็ก ไม่ตอบว่าบานาน่านะเด็กตอบว่าอะไรคุณฟัง ตอบว่าอะไร ชิมแปนซี <laughs> ตอบว่าเป็นลิงว่ะคงเห็นลิงแบบกินกล้วยชนิดนี้บ่อยว่าไม่รู้นะก็เลยตอบว่าเป็นลิงชิมแปนซีค่ะคุณครูนะฮะ พอวันนี้ พอแต่เพียงเท่านี้กับ Smooth Around the World ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามาทักทายที่บ้านดำด้วยนะฮะ บอกว่าแล้วแมวจรอยู่กับละมุดต่อหรือเปล่าคะเอามาส่งค่ะคุณพี่แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่กันต่อหรือเปล่านะครับ มีคนบอกว่าเชื่อค่ะเจอประจำอ๋อเลยฮะ สวัสดีด้วยครับคุณยานี ไม่ใช่พี่ตุ๊กยานีใช่ไหมฮะ <laughs> ว่าเราเรียกเราพี่ไก่คงไม่ใช่พี่ตุ๊ก นะครับยังไม่เคยไปเลยอยากไปมากเกาะกูดใช่ไหมครับคุณผู้ฟังต้องไปนะเกาะกูดนี่เป็นเกาะอะไรที่แบบธรรมชาติสุดๆสวยงามสุดๆนะฮะประทับใจมากการเดินทางอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะ ลุยนิดนึงอ่ะแต่ว่าอีกหน่อยจะมีเรือข้ามไปแล้วอย่างที่บอกไปอ่ะบายบายทางบ้านแดงบ้านฟ้าแล้วก็บ้านดำด้วยนะครับสำหรับ Smooth FM ยังคงอยู่กับเราต่อไปนะครับนี่คือ Smooth Around the World ครับ